บรรยากาศอยู่ที่บ้านท่าค้อ เมืองพระเจ้าดุดแปลงทางใหม่ โอ้บ่ฮู้ว่า บ่าวสอนบ่เคยฮู้ว่าอยู่นี่มีเรือบักมาก่อนเนาะ บรรยากาศใจกลางบ้านก็สิประมาณนี้พี่น้องเลย สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำบุญ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน คลิปนี้สิพาพี่น้องเขามาขี่รถเลาะ เที่ยวลิ้นยามแลงเนาะเส้นทาง จากบ้านคำบุญ ผู้และไปหาบ้านแก้งแป เมืองเซบังไฟ พาเที่ยวชมเบิ่ง ธรรมชาติบรรยากาศสองข้างทางเนาะพี่น้อง อ่านี่แม่นเส้นทาง ผู้และไปฮอดบ้านป่าหนามเมืองมหาไซ หรือว่าออกไปทางเมืองไซบัวทองบัวละพา เมืองมหาไซก็ได้เนาะ เป็นเส้นทางอ่าที่ไปข้าม น้ำเซบังไฟอยู่บอน บ้านแก้งแป ตอนนี้เพิ่นกำลังมีแผนที่จะเฮ็ด ขัวข้ามน้ำเซบังไฟ อยู่บริเวณบ้านแกงแปอยู่พี่น้อง เส้นทางเพื่อจะปูยางไปฮอดบ้านแกงแป อยู่ฝั่ง เซบังไฟเบื้องนั้นยังบ่ทันได้ปูเทื่อ ส่วนหลายพี่น้องเฮา ผู้ที่เดินทางไปมาเนาะเขาเจ้าก็มักมาใช้เส้นทางนี้ โดยเฉพาะพี่น้องทางเมือง ไซบัวทองเมืองบัวละพาเนาะ เพิ่นสิมาเวียกมางานหรือว่ามาทางท่าแขกก็ส่วนหลายจะใช้เส้นทางนี้ มันจะใกล้กว่าไปทางอันเมืองมหาไซเนาะ สองข้างทางนี้จะเป็นหัวเป็นสวนหมดพี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะแม่นสวนยางพาราเนาะ หรือว่าสวนมันต้น อยู่ทางฟากเบื้องซ้ายมือนี่ก็เป็นสวนยางพารา สวนใหญ่ขนาดใดพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีหลายๆสวน สองข้างทางนี้ตั้งแต่พุ่นละ บ้านคำบุญจนฮอด บ้านแก้งแป มื้อนี้ก็อากาศ หนาวเย็นพี่น้อง มีฟ้าลม ฟ้าบด อุณหภูมิประมาณ สามสิบสามถึงสี่องศา ก็ถือว่าเย็นอยู่เนาะ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาด พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติ อ่า ยามพี่น้องเฮาเบื่อ เข้าไปในนี้ก็สิมีหลายบ้าน เป็นต้นว่า บ้านกกต้อง บ้านถ้ำลาย บ้านซ่อม บ้านแกงแป บ้านท่าค้อ และก็บ้านอื่นๆอีกเนาะพี่น้อง บ้านที่อยู่เลียบแคมแม่น้ำเซบั้งไฟก็มี จากบ้านคำบุญไปหาบ้านแกงแปก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง ประมาณสิบห้ากิโลเมตรเนาะ ทางสะดวกสบาย อ่า ขี่รถใหญ่ก็สิประมาณยี่สิบนาทีเนาะ หรือว่าบ่ฮอดซ้ำ วันนี้เป็นทางลงค้อยเนาะ ปิดค้อยนี่ก็เป็นบ้านกกต้อง ค้อยเอ่อบ่ได้สั้นพอปานใด แต่ว่ามันยาวพี่น้องเอ้ย ทางคดทางโค้ง เป็นตาสะอ่อนสองข้างทางนี่เป็นสวนยางพาราหมดพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิเอาเงินผู้ใดมีสวนยาง อ่ายางเป็นราคาตอนนี้ กิโลหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสองพันกีบตอนนี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าแพงพอสมควรนะ ทางเส้นนี้รถก็บ่ค่อยหลายพอปานใด ถ้าเป็นเส้นนั้นมหาไซยมราชเนี่ยโอ้ยรถหลายพี่น้อง ฮอดบ้านกกต้องแล้วพี่น้อง ป๋าโถเฮือนทางหน้า เฮือนทรงลาวหลังงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเมืองขวามือเนาะ เป็นเฮือนไม้ มีสองหลัง งามเลย เบิ่งอยู่ในกล้องอาจจะบ่เห็นไกลเนาะพี่น้อง เฮือนทรงลาว สองหลัง งามขนาด รถต่ำไกลบ่เนี่ย ก็คือมานอนอยู่กลางทางวะ บ้านกกต้องบ้านถ้ำลายธรรมชาติงามเลยพี่น้อง มีผาหินปูนอีก อยู่ทางหน้า ระยะนี้ก็เป็นระยะเก็บเกี่ยวข้าวนาปี อ่าไปทางใดก็สิเห็นเพิ่นกำลังปั่นข้าวพี่น้อง อ่าเกี่ยวข้าวแล้วเป็นส่วนหลายแล้วเนาะเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามบ่าวสอนคิดว่านะ อ่ายังแต่ปั่น แต่กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจนำพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะได้กินข้าวใหม่ ผู้ใดได้หลายก็ขาย ผู้ใดได้น้อยก็เอาไว้กิน บรรยากาศอยู่ที่บ้านกกต้องเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฮอดใจกลางบ้าน อ่าเทื่อเนาะ อันนี้เป็นหัวบ้านพี่น้อง บ้านกกต้องนี่ก็เป็นบ้านใหญ่เนาะ ติดกับบ้านถ้ำลายเนาะ สามบ้านจะติดกันเลยเนาะบ้านกกต้องบ้าน ถ้ำลายแล้วก็บ้านซ่อม ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยพี่น้อง เป็นเขตจุดสุม ขึ้นกับเมืองเซบั้งไฟ ไอ้ฮอดบ้านกกต้องแล้วพี่น้อง ถือว่าเจริญพอสมควรได้เนาะเฮือนซานบ้านซองของเพิ่นก็มีแต่หลังใหญ่ๆ มีทางเฮือนไม้เฮือนดิน สองข้างทางก็มีงัวกำลังเล็มหญ้า จักหน่อยเพิ่นก็เอาไปปล่อยใส่ทุ่งนาเนาะกินต่อเฟือง บ้านแก้งแปยังเจ็ดกิโลเมตร บ้านซ่อมนี่ก็มีตลาดนัดได้พี่น้องเลย ตลาดนัดวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเพิ่นเปิดเทื่อหนึ่งเนาะ มีปั๊มน้ำมันพร้อมเนาะอยู่ที่บ้านกกต้อง ไปใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง ไปใส่น้ำมันกับน้ำมันหมดซ้ำพี่น้องเลย นี่เป็นบ้านถ้ำลาย สามบ้านติดกัน ทางเส้นนี้เพิ่นหาก็เห็นแล้วประมาณ สองสาม ปีแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่สอนชื่อบ่ผิดนะ ประมาณสามปี แต่ว่ายังใหม่อยู่เนาะยังงามอยู่ ทางหน้าแม่นบ้านซ่อมพี่น้อง บ้านติดๆกัน ก็คักไปอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันมันใหญ่มันกว้างอะนะ แต่ส่วนหลายบ่าวสอนเห็นนี่บ้านสิห่างกันติดกันอยู่แต่ว่าเฮือนซ่านบ้านซองเหรอ มันอยู่ห่างกันนะนะ สามบ้านนี้ล่ะพิเศษ ติดๆกันเลยเนาะ ทางหน้าแม่นตลาดนัดบ้านซ่อมอยู่ทางเบื้องซ้ายมือ ช่วงนี้บ่าวสอนบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ไว้โอกาสโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย สิมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกัน เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ดีได้คนก็หลาย ตอนนี้บ่าวเซบ่าวสอนอยู่สามแยกอ่าทางไปบ้านท่าค้อเนาะพาพี่น้องเข้าไปเลาะไปเที่ยวอ่าเบิ่งธรรมชาติอยู่ทางบ้านท่าค้อเป็นบ้านที่ติดอ่าแคมป์เซบั้งไฟนะบ่าวสอนยังไม่เคยเข้าไปจักเทื่อไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเลยทางดินแดงเข้าไปบ่ไกลประมาณ สามสี่ กิโลเมตรนี่ละหรือว่าบ่ฮอดอ่าโธ่นอกจากเพิ่นปลูกยางแล้วเพิ่นก็ปลูกอ้อยนำเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องชาวเมืองเซบั้งไฟเฮาทางเข้าไปบ้านท่าค้อน่าจะมีสองบ้านเนาะแต่ว่าบ่สอนบ่ฮู้ว่าบ้านอีกบ้านหนึ่งแม่นบ้านใดฮู้แต่บ้านท่าค้อเบิ่งพื้นที่เพิ่นปลูกอ้อยเนี่ยป๊าดโธ่ยาวเหยียดสุดสายหูสายตาพี่น้องสามสี่เอาเงินเนาะน่าจะมีทั้งของบริษัทแล้วก็ของเอกชนนำหรือว่าของพ่อแม่พี่น้องทั่วไปสวนอ้อยพี่น้องบอนกำลังบุกเบิกใหม่ก็มีเนาะกำลังสิปลูกใหม่อ้อยก็งามขนาดเลยฮอดบ้านท่าค้อแล้วพี่น้องแหมครับบรรยากาศอยู่ที่บ้านท่าค้อเมืองเซบั้งไฟพี่น้องนี่เป็นวัดบ้านท่าค้องามงามพี่น้องเอ้ยบ้านอยู่ทางหน้าแม่นบ้านท่าหาดถามน้องสาวเมื่อกี้นี้ขี่รถไปเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านท่าหาดเมืองเซบั้งไฟเนาะกายบ้านท่าค้อมาอันนี้ก็เป็นสวนอ้อยเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังปลูกใหม่ๆพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเซบั้งไฟจักหน้อยหนึ่ง เอ้ยฮอดเซบั้งไฟแล้วพี่น้อง ใกล้ๆโอ้บ้านท่าหาด มีเรือบักพี่น้องเอ้ย เรือบักข้ามไปฝั่งเซบั้งไฟเบื้องนั้น เขาเจ้าดุดแปลงทางใหม่ โอ้บ่ฮู้ว่า บ่าวสอนบ่เคยฮู้ว่าอยู่นี่มีเรือบักมาก่อนเนาะ มาข้ามอยู่นี่ก็ได้ แต่ยังบ่ฮู้ว่าฝั่งนั้นเป็นบ้านหยัง มีเรือบักบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ลำใหญ่ขนาดนั้น ข้ามไปฝั่งเบื้องนั้น เบื้องนั้นก็เป็นเมืองเซบั้งไฟคือกันเป็นบ้านซกบ่อบ่ถามเขาเจ้าเมื่อกี้นี้ บ้านซกบ่อ เพิ่นหากะเฮ็ดทาง ก็มีรถมาเขาเจ้าก็ข้าม ข้ามอยู่เนาะ น้ำหาก็เริ่มลง น่าจะบ่ค่อยมีรถข้ามพอปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ดนๆเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นเส้นทางหลักนะ คันอยู่ทาง แบบแก้งแปนี่ รถสิข้ามหลายอยู่ นี่ หาก็แปลงทางใหม่ ในการนั้น เอาเรือบากข้ามฝั่งเขาเจ้าใส่สายสลิงเลย ใส่สายสลิงโหนแต่เทิงพู้น เพื่อข้ามไปฝั่งนั้น กำลังมีรถสิลงมาเอาถ่าน โอ้ย โอ้มีเรือบักข้ามฝั่งไปเบื้องนั้นพี่น้องเอ้ย สอบถามนำเขาเจ้าเมื่อกี้นี้แม่น สามารถข้ามไปฮอดพุ่นละฝั่งบ้านทับนาซอยพุ่นละ เส้นทางเส้นนี้ บ้านท่าหาด ติดกับบ้านท่าค้อ บ้านท่าค้อน่าจะบ่มีอัน เรือบักดอกพี่น้องตามว่าสอนคิดว่าเนี่ย เฮือนซานบ้านซองเขาเจ้ามีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆนะส่วนเขาจะเป็นเฮือนไม้พี่น้อง เฮือนดินเฮือนก่อจะบ่ค่อยเห็นหลายอยู่เขตนี้ บรรยากาศใจกลางบ้านก็สิประมาณนี้พี่น้องเนี่ยอยู่แบบเงียบง่ายแบบสงบ บ้านท่าหาด นี่ก็เป็นคลิปภาพบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะเที่ยวทาง ที่แหละบ้านกกต้องบ้านซ่อมบ้านถ้ำลายเนาะแล้วก็มาฮอดบ้านท่าหาด มาฮอดนี่บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี